มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทาทาควงหมอ พาน้องเรดินเนอร์ ฉลองปีใหม่ หลังเปิดใจเลิกลาค่ะ แม้ว่านักร้องสาวทาทายังนะคะ หรือว่าอมิตาทาทายังเพิ่งจะออกมาประกาศว่า ได้เลิกรากับอดีตสามีหมอฉัตรอดุล ศรีณพงศ์พิพิธ มาตั้งแต่ต้นปีพ.ศ. 2563 แล้วก็ตาม แต่ว่าทั้งคู่ยังคงทำหน้าที่พ่อและแม่ของลูกชายต่อไปนะคะ โดยระบุด้วยว่าตนเองไม่ใช่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเนื่องจากอดีตสามียังคงช่วยเลี้ยงดูลูกเช่นกันค่ะ ล่าสุดนะคะวันที่ 30 ธันวาคม 2563 สาวทาทาได้โพสต์ภาพโมเมนต์ดีๆ พร้อมหน้าพร้อมตา พ่อแม่ลูก ระหว่างไปร่วมรับประทานอาหารค่ำนะคะ ระบุข้อความเอาไว้ว่า New Year Dinner เรียกว่าความรักความอบอุ่นในฐานะพ่อแม่ยังมีให้น้องเร ลูกชายสุดที่รักเสมอนะคะ แม้จะไม่ได้อยู่ในสถานะสามีภรรยาแล้วก็ตามค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ